ฟังฉุยครับ สะใจ
สะใจ ชิ้น
โอเคครับสำหรับวันนี้นะฮะมื้อเย็น วันนี้เราจะพาไปกินเกี๊ยวซ่านะครับเป็นร้านที่ผมเคยทานแล้วก็อยู่ไม่ไกลจากที่ที่ผมอยู่นะครับก็อยู่แถวๆนี้พอดีที่นี่ไม่ได้มีแค่ ทีเด็ดแค่เกี๊ยวซ่าอย่างเดียวนะฮะแล้วก็จะมีหม่าล่านะฮะหม่าล่า เส้นเนี่ยเป็นเส้นเฟิ่น แล้วก็เป็นพวกเส้นขนมจีน ผมดูนานนะฮะ เดี๋ยวเป็นไงเดี๋ยวพาไปดูกัน โอเคฮะตอนนี้เราก็มานั่งอยู่ภายในร้านแล้วนะครับก็บรรยากาศในร้านก็จัดโต๊ะแบบ เรียบง่าย
เรียบง่าย
เรียบง่ายต้องพูดเบาหน่อยเพราะเขามีลูกค้าโต๊ะอื่นด้วยก็เดี๋ยวสั่งอาหารเลยก็ได้นะครับ ครับผม เอาเป็นเกี๊ยวซ่ารวมฮะหม่าล่าทะเล เอาเป็นเส้นขนมจีนดีกว่า
ขนมจีน
แล้วก็อีกอันนึงเป็นหม่าล่าหมูแต่เส้นเฟิ่น
หม่าล่าหมูเส้นเฟิ่น
เป็นเกี๊ยวกุ้งน้ำพิเศษ
พิเศษ
ก็ได้ครับ
เก๊กฮวยสาม
เก๊กฮวยสามน้ำแข็งเปล่า
สาม
ใช่
นี่นะ อุ๊ยไม่หวานนะไม่ได้หวานโดด
น้ำจิ้มของเขานะฮะก็จะมีสองแบบ อันนี้ แบบธรรมดาปกติทั่วไปก็จิ๊กโฉ่ว แล้วก็อันนี้ของทางร้านเขาสูตรของทางร้านเขา
เป็นสูตรทางร้านนะ
น้ำจิ้มแบบเผ็ดน่าจะหม่าล่าแต่ก็ไม่ได้ถามว่ามันคืออะไร แต่น้ำจิ้มนี้อร่อยผมชอบเครื่องเคียงก็จะมีสองอย่างมีกะหล่ำซอยให้ อีกอันนึงก็จะเป็นอันนี้ฮะ ผักดอง โอเค อันนี้ก็ ตัวแรกที่ผมสั่งไปก็จะเป็น หม่าล่าทะเล
อืมใช่
อันนี้เป็นเส้นขนมจีน อยู่นานนะฮะ กินเนี่ยต้อง
คน
คนก่อน คนให้มัน
มันเข้ากันให้มาล่าละลาย
ใช่ ให้หม่าล่ามันเข้ากับน้ำซุป ขออนุญาตน้ำซุป สีมันดูเผ็ดนะ แต่มันไม่ได้เผ็ดนะมันจะนัวๆกลมกล่อมหน่อย
ไม่ได้เผ็ดขนาดนั้น ต้องบอกว่าหมาล่าค่อยๆมา
แต่ถ้า อันนี้มันไม่ได้เผ็ดมากแต่ถ้าเกิดว่าซดไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะเริ่มชาๆนิดๆชาๆนิดๆสไตล์มันนะ
เน้นชาไม่เน้นเผ็ดมาล่า
เน้นชาไม่เน้นเผ็ด สดชื่น เส้นมันจะคีบยากนิดนึงมันจะลื่นๆหน่อย ควันฉุย หอมมาก อารมณ์เหมือนอะไรรู้ป่ะ
อะไร
อุด้ง
ใช่ลักษณะจะเหมือนอุด้งสัมผัสเหมือนอุด้งเลยใช่ไหม
คล้ายๆอุด้งเลย
แต่เล็กกว่านะผมว่า
แต่ว่าเส้นจะเรียวกว่าแล้วก็
เร็วกว่าเล็กกว่า
ลื่นๆกว่า เด้งๆกว่า อร่อยมาก ปลาหมึกอ่ะ ทำไมควันมันสูงทุกอันเลย
ก็
เนาะ
ไม่เป่าก็ร้องอ่ะ สดไหม จวด
ชอบมากปากแดงหมดแล้วตอนนี้ สลับก็ให้วุฒิกินดู มาเอานี่มา
ร้อนมากเลยนะร้อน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 
ส่วนนี้เป็น
ไม่ใช่อะไร
หม่าล่าหมู
มาล่าหมู
เส้นเปิ่น
เส้นฝนมันเหมือนวุ้นเส้นเลยนะแต่เส้นมันจะใหญ่กว่า
แต่มันเหมือนบุกอ่ะ
มันเส้นบุก
นี่อย่างนี้เลย เหมือนเส้นบุก มาทำให้คนก่อน ให้มันชาๆเผ็ดๆหน่อย
ปากคุณเริ่มแดง
อยู่แล้วแหละ
ขอบคุณครับ
เฮ้ยเนื้อสวย เส้นเนื้อชอบมากมันเหมือนอะไรรู้ป่ะ เหมือนเส้นเล็กเว้ย
สัมผัสมันเส้นเล็ก
เหมือนเส้นเล็กผสมวุ้นเส้นอ่ะอารมณ์ประมาณอย่างนั้นอ่ะ
นิ่มๆใสๆ
เหมือนวุ้นเส้นแต่ว่าหนึบกว่า
ใหญ่กว่าหนึบกว่า
หนึบอารมณ์หนึบคล้ายๆเส้นเล็ก
นะหมูเด้งเลย
หมู อันนี้เป็นหมูเด้งนะฮะ หม่าล่าหมูนี่ในชามนี้ก็จะเป็นหมูเด้งแล้วก็จะมีลูกชิ้นแล้วก็มีตับ หมูเด้ง มีตับเขา ลวกมากำลังดี ฟันฉุยเลย อร่อยมาก
ข้ามไปถ้วย3เลยหิวแล้ว
ตอนนี้น้องหิวแล้วต้องรีบ สคริปไปเลย
ทั้งตากล้องทั้งคนที่มาด้วยพร้อมจะเขมือบไปแล้วตอนนี้
เกี๊ยวกุ้ง เกี๊ยวกุ้งน้ำ
บายวุฒิ
ก๋วยเตี๋ยวสไตล์ยูนนานนะครับผม
นี่กลมกล่อมมากเลย
เดี๋ยวผมแบบให้เห็นข้างในก่อนว่ามันเป็นยังไง
ข้างในไส้เหมือนหมูสับหมูเด้ง
ไส้เป็นไส้หมูสับกับกุ้งนะฮะกับ
หมูเด้งแล้วกุ้ง
หมูเด้งอ่ะหมูสับอ่ะหมูเด้งกับกุ้ง ครับ หวานเลย
หวานหวาน
หวานเลย
เลยอ่ะ
กลมกล่อมนัวๆเหมือนเป็นหมูหมัก
อร่อย ถ้าอร่อยก็รีบๆกิน
ครับผม
<laughs> นะครับ
มันหิวแล้วฮะต้องส่งต่อให้มันแล้ว โอเคฮะแล้วก็มาถึงพระเอกของเราวันนี้
เกี๊ยวซ่า
ที่เราตั้งใจมากิน ในชุดมันก็จะมีสามไซส์สามราคา
7 ชิ้น มี 3 ไซส์7 ชิ้น16 ชิ้นแล้วก็30 ชิ้น
อันนี้เป็นไส้รวมนะที่ผมสั่งมาแล้วก็อันนี้เป็นกุ้ง หมู
ชีส
อันนี้ไก่ชีส ใช่ไก่ชีส
ไก่ชีสใช่ไหม
ไก่ชีสใช่ เอ้ยมากินแล้วมันงงๆกันเองวะ
อะไรกินไปก่อน
แล้วก็นี่ไก่ หรือเปล่า
ไม่เป็นไร เดี๋ยวแง้มมาก็รู้เนี่ย
เดี๋ยวก็รู้อ่ะ อันนี้ ตัวเบสิกก่อนนะฮะอันนี้น่าจะเป็นหมูถ้าจะไม่ผิด
เป็น basic เขาตัวนี้หมู
หมูอ่ะหมูก็หมูอ่ะผมไม่จิ้มอันนี้นะ
ทำไมอ่ะมันเด็กๆไปอ่ะ
มันธรรมดาใครๆก็เคยกิน ที่โถอันนี้ดีกว่านี่ของเขานี่ แป้งกระบางนะแล้วก็ หมูกับเครื่องเทศกับพวกผักชีพวกอะไรพวกนี้
พอดีมันไม่โดดเกินไป
พอดี จิ้มกับเนี้ยมันจะรสชาติแบบเผ็ดๆหน่อยหวานๆเผ็ดๆอร่อยมากเลย เขาให้กินแบบนี้นะฮะ
ผักดองกิมจิแบบจีน
ก็คือ กิมจิยูนานนี่ผักดอง เอาไว้ตัดเลี่ยนได้ดีเลย สีเขียวนี่เดาว่าอะไร
ผมแทงไก่แล้วกัน
นะ
มีใครให้น้ำเต้าไหม
ไก่ก็ไก่น่าจะไก่
หลบออกเสือนี่ฮาเลยนะ
พูดไม่ได้เดี๋ยวกล้องสั่นเลย ที่แล้วมันหัวเราะมันกล้องสั่น
ไก่จริงๆด้วย
ไก่
ไก่ถูก
ถูก
ชุ่มฉ่ำกว่า จะบอกว่าไงก็ได้ชุ่มฉ่ำกว่า
ก็ ไม่เล็กนะครับ
ดูว่าจะตัวเล็กๆนะไม่เล็กนะ
ผมไม่เล็กนะครับ
กุ้งบอกผมไม่เล็กนะครับ กัดเข้าไปในเจอกุ้งเต็มๆเลย
กุ้งเต็มคำ
ก็อย่างที่บอกมันไม่ได้เล็กไงก็ดูเลย
เต็มเต็มเต็มตัวเกี๊ยวอ่ะ
มันไม่ได้เล็กนะ
ไม่ใช่มีแต่หมูนะกุ้งเขาชิ้นใหญ่นะมันเป็นเล่นไป
ใช่กุ้งก็ชิ้นใหญ่ อันนี้ปิดท้ายอันสุดท้าย
ชีส
ไม่ต้องเดาแล้วคือเดาถูกทุกอันแล้วมันเหลืออันเดียวนะมันต้องเป็นไก่ชีสแน่นอน
ตากล้องนี่ก็เริ่มสั่นแล้วหิว
นี่ข้างในเป็นชีสอย่างนี้ ดูดีทีเดียว ไป เฮ้ยในดีสุด หนึบๆเลย
สายชีต้องชอบสิ่งนี้
หนึบๆเค็มๆมันๆหอมด้วย ดีนี่ดีมากดีมาก แล้วก็ตัดไปหน่อยๆนะ
ผมชอบความหอมของเครื่องเทศเขา เครื่องเทศหอม เดี๋ยวจะสั่งกลับบ้านด้วยนะ
โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์อาหารบนโต๊ะก่อน
ไปตามของหวาน
กี่อย่างเนี่ย1 2 3 4 4อย่างไม่รู้ว่าจะหมดหรือเปล่าหมดไหมบุ๊ท
Easy
Easy เลยอ่ะ
Easy
โอเคมาลุย อันนี้ฮะอันนี้ผมสั่งมานะครับเป็น บัวลอยนมสดนะฮะ บัวลอยเนี่ยก็จะเป็นไส้งาดำนะฮะ ลูกใหญ่มากได้มา4ลูก ของน้องนิ้งนะอันนี้สั่งมาเป็นขนมปังสังขยาใบเตย คือตักขึ้นมาโชว์เนี่ยถ้าเกิดว่าน้ำหยดใส่มือผม รู้ไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้น
เก็บอาการดิ
อ๋อเก็บอาการ
คุณต้องจริงจังกับงานที่คุณทำด้วย
โอเคครับนี่นะโอ้โหดูดิ ปังฉุยเลย
เขากินไม่เป่าเลยนะประเด็น เก็บอาการอยู่แล้วเนี่ย
มันอุ่นๆมันอุ่นๆไม่ได้ร้อนมาก
นิ้วเป็นไรอ่ะจิกกันนะ
ร้อนว่ะ
ร้อนเคี้ยวไม่ได้อ่ะ
นี่เป็นนี่เหมือนไส้งาดำลาวาอย่างนี้
รักคุณแหละ รักผมแหละเอาจริง
แป้งหนึบๆ ข้างในเป็นไส้งาดำแต่ว่ามันจะเป็นเหมือนลาวาไส้งาดำลาวาหวานๆวันนี้อ่ะ
ไม่ตัดแล้วนะ
ร้อนเฮ้ยยังร้อนๆอุ่นๆอยู่เลยนี่ เพิ่ง นึ่งมาใหม่ๆ หอมมาก หวานเจี๊ยบเลย
แหม
หวานเจี๊ยบ
เดี๋ยวผมสายหวานนะขอลอง
ถ้าใครชอบหวานก็จัดไปนะฮะ
ขอลองครับ
แต่ไม่ใช่ผม โอเคฮะก็ จบไปแล้วมื้อนี้ อิ่ม ผมพี่รู้สึกว่าสั่งมาเยอะเกินเลยวันนี้ เกี๊ยวซ่าอร่อยทุกไส้ แต่ละไส้ก็ texture
แตกต่างกัน
แตกต่างกันนิดหน่อยไม่ได้มากเพราะว่าทุกไส้ก็จะมีหมูสับของเขาอยู่
หมูเด้ง
หมูเด้งอ่ะ อยู่ในเกี๊ยวซ่านะฮะก็อีกเมนูที่แนะนำนะถ้ามาแล้วต้องสั่งเลยก็คือก๋วยเตี๋ยวมาล่า อร่อยคือไม่ได้เผ็ดมาก
ชา
มันจะออกชาๆหน่อย
ไปทางชาซะมากกว่า
นัวๆเผ็ดๆนิดๆชาๆอะไรเงี้ย แล้วก็ของหวานก็ดีมาตรฐานที่จริงแล้วร้านเขามี2คูหานะฮะคูหาหนึ่งเขาจะขายนู่นขายน้ำเต้าหู้ แล้วก็ตรงนี้เขาก็จะขายเป็นอาหารจีนยูนานอย่างนี้ ก็ครั้งต่อไปจะพาไปร้านไหนก็ฝากติดตามกด Subscribe หรือมีร้านอะไรอร่อยๆแนะนำมาก็ได้นะ โอเคฮะงั้นก็เจอกันคลิปหน้าไปร้านไหนติดตามด้วยครับฝากติดตามด้วยขอบคุณครับ